ピコピコピコ太郎ピコ。
PPAP. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen, pineapple, apple pen. Pen, pineapple, apple pen.
Pikachu.
You listening to God Dead Bossa.
Pikachu. Ada Pokemon listrik Pikachu. Ada Pokemon air Squirtle. Ada Pokemon api Charmander. Ada Pokemon rumput Bulbasaur. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu ingin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu ingin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku. Ada Pokemon listrik Pikachu. Ada Pokemon air Squirtle. Ada Pokemon api Charmander. Ada Pokemon rumput Bulbasaur. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu ingin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu ingin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku.
Ada Pokemon listrik Pikachu, ada Pokemon air Squirtle, ada Pokemon api Charmander, ada Pokemon rumput Bulbasaur. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu, ingin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu, ingin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku. Pikachu.
มือของเธอนั้นจะอุ่นไหม ฝนเท่านั้นจะยังตกไหม มืดสว่างอากาศก็ร้อนตั้งมากมายใจดวงนี้คิดถึงเธอ เธอคงยังมีความสุขนะ ถ้าลดไปฉันพร้อมแบ่งนะ ยื่นให้เธอส่งใจของฉันที่มีค่าฝากไปให้พร้อมความห่วงใย หอบเอาความรักที่มีในใจที่เต็มด้วยความรู้สึกความคิดถึงไม่เหงามีแต่อุ่นหัวใจไปให้เธอนะคนดีได้อุ่นเอ็นข้างกายขอให้เธอเก็บเอาไว้ และต่อจากนั้นลองเอาดวงใจของเธอที่มีความสุขหมดความทุกข์เลิกเหงามีแต่อุ่นหัวใจยืนในคนที่เดินเคียงได้อุ่นเอ็นข้างกายชีวิตฉันดูมีความหมาย มองในใจจะเจอรอยยิ้ม ยิ้มที่มาจากการใส่ใจ ฟ้าอากาศจะเปลี่ยนจะผันสักเท่าใด สุขของฉันไม่จืดจางหอบเอาความรักที่มีในใจที่เต็มด้วยความรู้สึกความคิดถึงไม่เหงามีแต่อุ่นหัวใจไปให้เธอนะคนดีได้อุ่นเอ็นข้างกายขอให้เธอเก็บเอาไว้ และต่อจากนั้นลองเอาดวงใจของเธอที่มีความสุขหมดความทุกข์เลิกเหงามีแต่อุ่นหัวใจยืนในคนที่เดินเคียงได้อุ่นเอ็นข้างกา ชีวิตฉันดูมีความหมายที่มากกว่านั้น
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปาณาติปาตา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิตาพรพัฒนาจุธานันท์ชื่อเล่นชื่อมินนี่ค่ะ อยู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์อายุ 8 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนทัศน์กมลสำลิดชัย ชื่อเล่นชื่อนิว อายุ 10 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นป.5 โรงเรียนกุหลาบวิทยาครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานันท์ลีลาสันติ ชื่อเล่นชื่อพอใจ อายุ 9 ปี อยู่โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/5 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยพิพัฒน์ตีระพงศ์พิชิต ชื่อเล่นชื่อมาร์ช มาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ อายุ 9 ปีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธาสินีตรีสุคนธวงศ์ ชื่อเล่นชื่อบัวค่ะ อยู่โรงเรียนซังตาครูสคอนแวนต์อายุ 9 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนัทวงศ์วานิชชื่อเล่นชื่อนัทอยู่ชั้นเรียน4/4อายุ 9 ขวบ โรงเรียนอัสสัมชัญหลักสูตรภาษาอังกฤษครับ
จะเกิดชาติตระกูล
ที่แม็กมานะครับ เราก็จะได้เจอกับคุณครู ได้เจอกับพระอาจารย์นะครับ ได้เจอกับครูดีๆ เขาจะสอนให้เราเต้น สอนให้เราทำสมาธิ สอนให้เรารู้จักปิดวาจาครับ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ครอบครัวมีความสุขและเป็นคนดีของสังคมค่ะ
ตอนแรกเพื่อนผมบอกว่าที่นี่สนุกครับ ก็เลยลองมาดูแล้วก็สนุกจริงครับ
ตอนแรกถูกพ่อแม่บังคับ แต่มาแล้วหนูรู้สึกสบายใจมากเลยค่ะ
เพราะอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ชอบค่ะ เพราะว่าพี่เลี้ยงเป็นคนดีค่ะ ใจดีมี
ชอบครับ เพราะว่าครูพี่เลี้ยงดูแลเอาใจใส่และทำกิจกรรมกับผมเสมอ
ชอบค่ะ เพราะดูแลเอาใจใส่ดีมากค่ะ
ครูก็เอาใจใส่เป็นอย่างดี ผมชอบมากครับ
ชอบค่ะ เอาใจใส่ดูแลเราอย่างดีค่ะ
แล้วก็ชอบชั่วโมงอาจารย์พระแตงโม เพราะว่าอาจารย์ท่านมีเรื่องเล่าเกี่ยวธรรมะ สนุกสนุกมาเล่าให้ฟังทุกครั้งครับ
ชอบค่ะ เพราะว่าพระอาจารย์เล่าเรื่องได้สนุกมากค่ะ
ชอบครับ เพราะว่าพระอาจารย์มีวิธีการสอนที่ดีมาก
ชอบค่ะ เพราะว่าพระอาจารย์เขามีนิทานธรรมะมาสอนด้วยค่ะ
ชอบครับ เพราะว่าพระอาจารย์แตงโม มีนิทานธรรมะมาเล่าให้ฟังครับ
คือแม็กเป็นคนรักศาสนาอยู่แล้วครับแม็กรักในศาสนาครับเพราะว่าศาสนาดูยิ่งใหญ่มาก ตอนที่พระอาจารย์ท่านขึ้น แม็กก็รู้สึกว่า ท่านมีบุญมากเลยครับ
ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขอบคุณยุวพุทธด้วยนะครับ ที่คุณพ่อคุณแม่ส่งผมมาแล้วยุวพุทธก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ อยากให้มีต่อไปครับ
หนูขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ส่งหนูมาที่ยุวพุทธ หนูจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ตอนแรกก็ไม่อยากมานะครับ แต่พอได้มาแล้วก็รู้สึกอยากมาอีกครับ ก็ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับที่เอาแม็กมา ขอบคุณครับ
เลือนหา